เอาละครับ สวัสดีครับทุกๆคนยังอยู่กับผม Coolerist จากไทยเกมวิกิและจอยสติ๊กและนี่คือวิดีโอ gameplay ของ Horizon Zero Dawn นะครับ เรามาต่อกันเลยกับการผจญภัย ที่ผมเล่นไปล่าสุดถึงตอนที่เอลอยจะต้องไปเข้ารับการทดสอบแล้วนะครับ Rite of Passage นะ คือ เหมือนเป็นพิธีการที่จะทำให้แสดงตัวว่าตัวเองเป็นผู้ใหญ่แล้วพิสูจน์ว่าตัวเองเป็นผู้ใหญ่แล้วอะไรทำนองนี้ ที่ผมโชว์ให้ดูในตอนนี้คือธีมอีกรูปแบบหนึ่งซึ่งได้จากการ pre-order เกมนะครับ ก็จะสลับไปสับมาระหว่าง artwork 3 ตัว สวยงามนะฮะ นี่เป็นตัว T-Rex อย่างที่เห็นไปก็เอาให้ดูขำๆ เราจะเข้าเกมกันเลย ที่ผมเล่นไปเนี่ย ถึง mission อย่างที่ว่าก็กำลังจะเข้าบททดสอบ แต่ว่า ก่อนที่ผมจะไปเข้า mission น่ะผมก็เดินเล่นเก็บเลเวลเรียนรู้ระบบ อะไรหลาย ๆ อย่างของเกมไปนะฮะ ได้มีหลายอย่างมากที่ผมงงในตอนแรกก็ไม่รู้ว่าระบบของเกมนี้มันคืออะไรหลังจากที่ใช้เวลากับมันพักหนึ่งก็เริ่มชินนะฮะ ก็เราอาจจะอธิบายตรงนั้นเพิ่มสักเล็กน้อยนะ เราจะเลือก continue เข้าไปเลย รอโหลดอีกสักครู่นะครับ อย่างเช่นระบบที่ผมงงๆ อย่างเช่นพวก Fast Travel อะไรแบบนี้นะ ใช้ไม่เป็นเลยตอนแรกการเลือกอาวุธ ซื้ออาวุธ จัดการ Inventory ต่างๆ อะไรเงี้ยมึนมากนะ เราก็จะมาดูกัน เล็กน้อย จะเสร็จแล้ว จะเสร็จแล้ว อีกนิดเดียว ปาบเข้าให้ เย่ ตัดสิ ตัดสิเอาชิบหายไม่ตัด มา เข้าแล้วนะฮะ อันนี้คือจุด save ของผมนะ
Please.
ที่ผม save เอาไว้
No one else will help me.
ได้ยินเสียงคนพูดนะ เดี๋ยวเราจะไปว่ากันตรงจุดนั้น เริ่มต้นอย่างแรกก็คือระบบการ heal ครับ
Please. A word?
โอ้ยนะฮะนี่ถ้าจะบ่นไม่หยุดแน่ คือระบบการ heal ของเกมเนี่ย มันจะมีสังเกตว่ามุมล่างซ้ายจอจะมีสัญลักษณ์ที่บนล่างซ้ายขวานะครับ ก็คือบนเนี่ยที่เป็นเครื่องหมายพยาบาลเนี่ยคือการใช้สมุนไพร ซึ่งเราเก็บตามพื้นที่เป็นหญ้านะครับ เก็บมาเก็บไว้กับตัว และเราสามารถที่จะกดขึ้นเพื่อใช้ฮิลได้ ตอนนี้กดไม่ได้เพราะเลือดผมเต็มอยู่ แล้วทุกครั้งที่เราเก็บหญ้าไอ้แถบสีเขียวก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้นทุกครั้งนะครับผม ส่วนปุ่มซ้ายปุ่มขวาคือการเลือก item ที่มีอยู่ในตัว อันนี้เป็น skill นะ skill ผิวปาก ยังใช้ไม่ได้เพราะไม่มีตัวอะไรไว้ล่อ ก็ใช้ล่อพวก monster เครื่องจักรแบบเดียวที่ก้อนหินใช้เขวี้ยงนะครับ เขวี้ยงนี่คือเล็งตรงไหนมันก็จะเขวี้ยงไปตรงนั้น Potion นะครับ คือไอเทมชนิดหนึ่งที่ต่างจากการกดขึ้นบนนะ คือเราเลือกไอเทมด้วยปุ่มซ้ายขวาใช่ป่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเราจะใช้ไอเทมเราจะกดลงล่าง ทีนี้ว่าตัว potion เนี่ยมันมีจำนวนจำกัดตามจำนวนขวดที่เรามีที่เราปรุงยาผสมขึ้นมา อันนี้ก็เป็น potion ที่ป้องกันสายฟ้ามีสัญลักษณ์สายฟ้านะ ก็กดใช้ได้โดยการกดลงนั่นเอง ถ้าจะเลือกไปที่ไอเทมตัวไหนแล้วก็กดลงเป็นปุ่มใช้ไอเทมปุ่มเดียวนะ อันนี้เป็นระบบแรกที่ผมงงกับมัน ระบบที่ 2 ต่อไปก็คือผมไปได้ชุดมา outfit นะครับ ซึ่งเป็นชุดเขาเรียกว่าได้มาจากการ pre-order โอ้สังเกตนี่คือชุดมาตรฐานที่เราใส่อยู่ตอนนี้ แล้วก็จะเป็นชุดอะไรเนี่ย คาจา Storm Ranger นะครับ ชุดบานุก Trailblazer แล้วก็ชุด Nora Lookout นะ แต่ละชุดก็จะมี modification ลงมาข้างล่างนั่นคือสล็อตเอาไว้ใส่ตัว mod นะครับ จะเพิ่มความสามารถ โดยที่แต่ละชุดก็จะมีความสามารถไม่เหมือนกัน มีจำนวน mod ที่ใส่ได้ 1 รู 2 รู 1 รู อันนี้ไม่มีเลยสักรู แล้วก็เอฟเฟกต์ด้านล่างนะฮะ เพิ่มความแม่นยำ เพิ่มพลังโจมตี เพิ่มความต้านทานธาตุ หรือว่าเพิ่มลดการโดน detect จากศัตรูอะไรแบบนี้เป็นต้นเนี่ย สมมุติว่าผมใส่ชุดนี้ สวยเลยนะครับ สังเกตโปรดสังเกตจะแพนกล้องช้าๆแบบ ให้เห็น 360 องศา เปลี่ยนอีกชุดหนึ่ง outfit ปั๊บ นี่ สวยนะฮะ โอเค เปลี่ยนอีกชุด ปั๊บ ชุดนี้จะทำให้เราโดนเห็นยากขึ้น ให้ดู 360 องศา นอกจากนั้นยังมีธนูที่มาด้วยกับตัวเกม Pre-order ด้วยนะ แต่ว่าก็คงช่างมันก่อนละกัน เพราะธนูมันมองยากมันชิ้นเล็ก แล้วก็เมื่อกี้เหมือนจะเขาเรียกว่าอะไรอะปรับให้มุมกล้องมันเป็น invert normal aim assist มันคงเป็นปกติของมันอยู่แล้วล่ะ ต่อไปเป็นรายละเอียดของศัตรูครับ อยู่ในโน้ตบุ๊กนะครับ Machine Catalog นะครับ จะเห็นว่าเรามีทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 2 แถวเป็น 26 ตัว ลักษณะของศัตรูสันนิษฐานไว้ก่อนว่ามันอาจจะมีเยอะกว่านี้ แต่มี 26 แบบ Watcher Strider Scrapper แล้วก็ Sawtooth อันนี้คือตัว monster ที่เราเจอกันมาแล้ว พอกดเข้าไปดูมันก็จะบอกรายละเอียดว่าชิ้นส่วนของมันคืออะไรบ้างใน Machine Component นะครับ จุดอ่อนอยู่ที่ตาอะไรแบบนี้เป็นต้น แล้วก็ loot นี่คือจะบอกว่า monster ตัวนั้น drop อะไรถ้าฆ่า ก็จะมีของธรรมดาไปจนถึงของที่หายาก อะไรแบบนี้เป็นต้น โอกาส drop ก็คงจะต่างๆกันไป Strider เจ้าม้าของเรานะ ได้ Blaze Canister จะเห็นว่า Blaze Canister จะอยู่บนหลังมันนะครับ ถ้ายิงทิ้งครั้งแรกจะเกราะมันจะหลุด แล้วเราจะยิงอีกต้องยิงอีกครั้งเพื่อให้มันแตกไป แต่ถ้าเรามีอาวุธที่สามารถเจาะเกราะได้ดี มันก็จะอาจจะยิงทีเดียวพังเลย สังเกตว่าด้านล่างมันจะมีบอก weakness กับ strength ก็คือแพ้อะไร แพ้ไฟกับแพ้ tear ก็คือพวกเจาะเกราะครับ tear แล้วก็แข็งกับอะไร strength นะครับ อันนี้คือตัวอะไรนะ Scrapper ก็ได้เห็นว่าไม่แพ้อะไรเลย ไม่ต่อต้านอะไรเลย จุดอ่อนมี power cell ที่ตูด กับมีเรดาร์บนด้านบนหัว แล้วมันจะบอกว่าเรดาร์เนี่ยใช้สแกนตัวเราได้ด้วยอะไรทำนองนี้ ถ้าโดนยิงทิ้งไปมันก็จะไม่สามารถสแกนได้อะไรแบบนี้ แพ้ tear ด้านหลังนี่ยิง shockwave ถ้ายิง shockwave ใส่ด้านหลังที่ตูดนะครับ มันจะระเบิดอะไรแบบเนี้ย ต้องยิงสายฟ้าเท่านั้นนะ แล้วตัวนี้Sawtooth แพ้ไฟอะไรแบบนี้ มี Blaze Canister ที่ท้องอะไรแบบนี้นะฮะ รวมไปถึงผมได้ไอ้พวกอาวุธอย่าง อันนี้เป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ กับดักอะลวดสะดุดที่เป็นไฟฟ้า แล้วก็มีเชือกเอาไว้ขึง แล้วก็มีเครื่องยิงลูกระเบิดด้วย อันนี้ซื้อมาจากร้านไม่เป็นไร เราค่อยดูวันมันตอนใช้งานจริง ทีนี้มีเห็นเครื่องหมาย ตกใจเขียวๆ
Please, I need your help.
มันคือ side quest ครับ เรามาดูว่านี่เป็น side quest อะไร ผมเจอนานแล้วแต่ผมยังไม่ได้ทำ
You want to talk to an outcast?
I'm desperate for help,
ยอมคุยกับคนนอกคอกเหรอ
whatever the consequences.
ต้องการความช่วยเหลือ
What's the problem then? Trouble with your leg?
ขาเป็น อะไรอ่ะ
Forget about me. It's my daughter, Arana. She's in danger. She went after a scrapper near Mother's cradle.
ลูกสาวครับ กำลังตกอยู่ในอันตราย มี Scrapper
I fear for her life. I can't even
น่าจะ จับไปหรือยังไงเนี่ย
stand up, let alone go after her.
ช่วยตามหาลูกหน่อยได้ไหม เราก็จะถามข้อมูลว่าทำไมต้องช่วยทำไมต้องเป็นฉัน ลูกเธอเป็นใคร แล้วก็ไอ้ Mother Cradle นี่เป็นใครอะลองคุยดูก็ได้นะ
You know the matriarchs might cast you out for speaking to me, don't you?
I don't care.
ถ้าคุยกับคนนอก คอกจะโดนขับไล่ออกจาก
I tried looking for her myself and my leg gave out.
เผ่านะอะไรแบบนี้
Just find her. I'll accept any punishment if it means she's safe.
ถ้า ยอม ช่วยลูกได้ก็ยอมรับโทษ
Why would your daughter hunt a scrapper on her own?
ลูกสาว ล่ะ ทำไมลูกสาวถึงมาตามหา Scrapper
It's my fault. I went after it first.
ผมผิดเอง
It tore up my leg. I barely got away and
Spear impale into the machine
I left a spear impaled in the machine.
ก็คือตัว มันมาล่าแล้วก็ลูกสาวมาตามนะครับ
That spear was made by Udina, my mate.
เอาหอกเสียบท้องมันอยู่ตอนนี้
Who died last year.
It means everything to Arana.
ไปตามหา Scrapper เพื่อเอาหอกของพ่อ
She went after the Scrapper to get it back.
แล้วก็ Mother Cradle เป็นใคร
You said Arana went to Mother's Cradle?
Yes, southeast of here.
อยู่ทางตะวันออก เฉียงใต้ของที่
I forbid her from going, but ever since her mother died, she's become impossible.
นี่
Damn it, look at me. A widower, now a cripple. Father that can't find his daughter.
ก็คือเมียตาย
Please, help me set things right.
ไม่แน่ใจว่า Mother Cradle คืออะไร อาจจะเป็นพวกผู้อาวุโสในเผ่าหรือเปล่าไม่รู้
I'll do what I can to help your daughter.
ถ้า เกิดว่าเจอก็จะช่วยนะ
Make sure she's all right. I'm begging you.
ขอร้องล่ะ ช่วยให้เธอปลอดภัยด้วย ก็เป็นภารกิจที่เราต้องไปฆ่า Scrapper ก็จะอยู่ในเมนู quest นะครับ In Her Mother Footstep ต้องเลเวล 4 นะ เลเวลที่แนะนำ เราเลือกภารกิจนี้ไป แล้วก็สามารถที่จะไปดูใน map ได้ว่าภารกิจที่จะต้องทำอยู่ตรงไหน อยู่ข้างล่างเลยนะ แต่จะสังเกตว่าเรามีแคมป์ไฟอยู่ใกล้ๆด้วย ซึ่งมันเป็นระบบ Fast Travel ของเกมก็คือแคมป์ไฟทั้งหมดที่เราเห็นเนี่ย เราสามารถที่จะกด R2 แล้วก็ Fast Travel ไปโดยที่ใช้อุปกรณ์ Fast Travel ครับ จะเสีย 1 ชิ้น ก็อยู่ที่ว่าเรายินดีจะวาร์ปหรือเปล่า ไม่จำเป็นว่าเราจะต้องไปอยู่ที่แคมป์ไฟก็ได้นะ คือจากตรงไหนก็ได้แต่จะวาร์ปไปตรงแคมป์ไฟนั้นเป็นต้น ลองไหม ลองไหม ไปตามล่ากัน Scrapper นี่เป็นงานน่าจะยากที่สุดในตอนนี้นะ แล้วไอ้ระบบ Waypoint นี่ก็ดีเหลือเกิน อัปเดตตลอดเวลาว่าจะต้องไปทางไหนไปทางไหนอะไรแบบนี้ เข้าใกล้แล้วนะ อีกแค่นิดเดียว ข้ามฟากไปนะ โอ้ นี่ผมไม่ นี่เก็บ medicine เต็มแล้ว ยาเต็มแล้ว
That must be Arana.
ผมไม่เคยมาทางนี้ นะ
Sounds like she's in trouble.
จึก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  อ้าว มีเสียงคนร้องแล้ว ไอ้พวกนี้ตัวลูกกระจอก กดอนาล็อกเพื่อ slow time นะครับ พวกใช้วิธีแบบว่า ใช้วิธีแบบ เอ้ย มันหันหน้าไปทางอื่นพอดี ได้2ตัวละ เหมือนก็เป็นโฟกัสอะไรแบบนี้นะ
Yeah, get rid of them, please!
เรามีหญ้าสูงสูงอยู่ รีบเก็บ รีบเก็บ อ้าว มันจะเห็นเราไหมเนี่ย ไม่เห็น เราลองใช้ไอ้นี่ดูไหม ไอเทม มันมาแล้วไม่ต้องใช้ละ กด R1 เข้าไปเลยชัวร์ stealth kill นะ น่าจะต้องมีตัวนึงอยู่แถวนี้ scan area เจอไหม
Down!
อ๋อ อันนี้สัตว์ป่าที่เป็นสัตว์ธรรมดาฆ่าได้นะครับ แล้วก็เก็บได้ด้วยนะ ซึ่งพวกนี้บางทีมันเป็นของจำเป็นที่จะต้องเอาไปใช้อัปเดตนู่นนี่นั่นด้วยนะ
You're not gonna like this.
อุ้ย อ้าว เข้าเบ้าตา จบเลย เอ้า ไอเด็กเวร นี่อยู่ข้างบน
Thanks for saving me from those machines.
ผมก็ว่าอยู่ว่ามีคนร้องเรียกหา แต่ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน อ่ะคุยอารีนา
Thank you. I thought those watchers were going to tear me apart.
อาราน่าไม่ใช่อา รีนา
Your father sent me after you. It's time to go home.
ได้เวลากลับบ้านแล้ว
I figured. But I can't go back until I get my mother's spear from that scrapper.
อ๋อ คือต้องไปเอาหอกมาก่อน หอกอะไรของมึงวะ
That spear must mean a lot to you.
<laughs> ทำไมถึงหอกมันถึงมีความหมายกับ
My mother made it not long before she died.
เธอจังมันเป็นของดูต่างหน้าแม่นั่นเองนะ
Can't believe my father lost it.
เป็นหอกของแม่แล้วพ่อมา ใช้แล้วพ่อก็ทำหาย
He didn't mean to. Scrappers are dangerous.
I know. I just can't stand the idea that it might be gone forever.
โอ้ motion หน้าตัวละครเจ๋งนะ Your father
Your father is worried sick about you.
พ่อเธอเป็นห่วงมาก
He gets worried if I go 10 steps to relieve myself in the bushes.
นะ
He doesn't want to lose you, Awana.
I know,
เขาไม่อยากให้เธอเป็นอันตราย
but I do wish he wouldn't yell at me so much.
แต่พ่อชอบด่าฉันประจำเลยอะไรเงี้ย Watcher คืออะไร
How did you wind up in that tree?
I tracked the scrapper to Mother's cradle.
ตา มหา
Caught a glimpse of it, too, but then a watcher saw me and called his pack.
Scrapper มา มองเห็นแล้วก็ Watcher จับได้ซะก่อน
My oh, Mother, I'm just not a good enough hunter to get that spear back, am I?
อ๋อ Watcher คือไอ ตัว raptor นั่นแหละ ก็โดนไหว้วานให้ไปหาหอกอีกแล้ว
I'll look for your spear.
หาหอก
You will? Oh, thank you.
อีกคนหาหอก
Go find your father.
อ่ะกลับไปหาพ่อซะ
His leg gave out while he was searching for you, just south of Mother's Heart.
เดี๋ยวหอกฉัน จัดการเอง
Oh, no. Okay, I'll go to him right away. Thanks again.
ขอบคุณมาก จะไปเดี๋ยวนี้แหละ นะ ต้องมาลำบากคนอื่นอีกไหมเนี่ย อยู่ตรงไหนวะ อะไรเนี่ย investigate area ด้วยโฟกัส highlight track ไหนมี track ด้วยเหรอ นี่มันเหมือนแบบโหมด เขาเรียกว่าอะไร โหมด detective mode โอ้ มันช้าจังเลย ก็ นี่ฮะ ได้เจอ track แล้วนะครับ แล้วก็ตามมันไป ตัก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  ดูว่ามันจะพาเราไปไหน เก็บของซะหน่อย
Good for an old remedy.
พาเรามาไกลนะเนี่ย
Varana's trail ends here.
อ้าวจบละได้ล่องลอยมาถึงแค่
Must be where she saw the scrapper.
นี้
If I follow its tracks, I should be able to find that spear.
โอเค สแกนอีกครั้ง แท็ก อ่ะ เรียบร้อย ก็คือเปิดโฟกัสโดยการกดอนาล็อก แล้วก็กด R1 นะฮะ มันจะตามกด R1 ที่รอยล่องรอยรอยเท้าอะไรเงี้ย มันก็จะตาม มันจะไฮไลท์ขึ้นมาเอง แล้วเราก็ปิดโฟกัสได้ คือระยะของมันก็มีจำกัดแหละอะไรทำนองนี้ นั่นไง มีตัวอะไรอยู่ม้าไม่เกี่ยว โอ้ไกลเหลือเกินพ่อคุณ
The trail ends here.
หักไม้อะไร ไปตาม
I bet it crossed the river.
ทาง
Better check the other side.
มันข้ามแม่น้ำไปครับไอ้ Scrapper เดี๋ยวเจอนะมึง โอ้ยน่าดูชม ไฮไลท์แท็ก ไปตามกันต่อตามไกลเหลือเกิน ผมไปไกลมาก เอานี่เห็นเป็นตัว Scrapper แล้ว เอาเชีย พังไปซะ เอามาให้หมด เอามาให้หมด เอามาให้หมด
The snow's got a bite out here.
โอ้มีหิมะด้วยแถวนี้อ๋อมีสุนัขจิ้งจอก เก็บซะ ค่าทุกอย่างได้ค่าประสบการณ์หมดเลยนะฮะเอามา level up ได้ โอ้ผมไม่เคยมาไกลถึงตรงนี้นะ ไม่เคยเข้าไปในโซนหิมะเคยมาจุดคบไฟเอา
There.
ไว้
Time to get that spear.
นั่นตัวอะไรใช่ตัวที่เราตามหรือเปล่าน่าจะใช่แล้วครับสร้างลูกธนูรอไว้เลย23 ดอก นี่ใช่เลยมีหอกอยู่ข้างตัวด้วย แต่รู้สึกมันจะมีพวกด้วย หลายตัวด้วยเอาเวนละเวน โอ้ย บัตรไลละ
Calm, calm.
มันจะออกมันจะลงมาข้างล่างนี่ไหมเนี่ย เดี๋ยวนะผมหาวิธีใช้ของแปลกๆล่ามันดีกว่า ลงมา ลงมาดิเอาไม่ลงเว้ย ลงมาไหมไม่ลงครับ เราเจอทางปีนด้านข้าง ไอ้พวกนี้เนี่ยจุดอ่อนมันอยู่นั่นนะด้านหลังนะฮะ บนหลังก็มีนะ เฮ้ยโฟกัส ยิงทิ้งนะ อุ้ยมันยิงแสงออกมาได้นะ อุ้ยเอาเฮ้ย อุ้ยตกมาตกกระจายนะมีตัวมาถึงข้างหลังผม ดีเลยได้เดี่ยวเดี่ยว ปึ๊บ อุ้ย นี่หนึ่ง สองจุดเอาล่วงแล้วครับ วิ่งไปเสียบมัน เสียบเลยเสียบเลยพังเลยไหมโอ้พังเลยด้วย เมื่อกี้คือการใช้เชือกขึงนะครับอุ้ย มาไวเหลือเกิน โอ้ยไม่โดนน่ะ ยิงด้วยความโลภ มาอีกมาอีก มาอีกมาอีก ว้าว ใช้ slow motion นี่ง่ายไปเลย มันจะมีวิธีการ slow motion อีกอย่างหนึ่งคือการวิ่งแล้วสไลด์นะครับ วิ่งแล้วกดสี่เหลี่ยมเพื่อสไลด์ อ้าวไอตัวที่มีหอกปักมันอยู่ตรงนั้นฮะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวจะลองวิ่งสไลด์ดูนะวิ่งสไลด์เล็ง ง้างธนูแล้วยิง อุ้ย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  โอ้โห อุ้ยโอ้โห กดขึ้นนะเพื่อใช้ ทันไหม โอ้โห เอาซะหนักเลย ยาเติมเลือดจะไม่พอมันแคบฮะพื้นที่มันสู้ยาก ตายไหม กด R1 แทงเข้าไป พัง มันดันตายซะตำแหน่งดีเหลือเกิน ริมผาพอดี ปึ๊บ
A well-made weapon.
เก็บมาได้หอกแล้ว
Arana will be happy to have it back.
แต่เหลืออีกตัวหนึ่ง ยิงดากสอยดากป้าบเข้าให้ ป้าบเข้าให้ ไปไหนแล้ววะ พังไหม หลบได้พอดี เปลืองลูกธนูฟันเลยป้าบ เก็บมา เก็บมา โอเคแถวนี้น่าจะเคลียร์นะฮะ ไม่น่าจะมีอะไรแล้วล่ะ เราก็จะกลับไปหาไอ้คนจ่าย quest กันซึ่งอยู่ไกลโคตรตอนนี้ ฟึบ ไอ้พวกไม้พวกอะไรพวกนี้สำคัญหมดเลยนะครับ ถ้ายังมีที่เหลือยังเก็บได้ก็ ควรจะไล่เก็บไปนะ ผมลองผิวปากวิทวิทมานี่สิ มาไหม มาเร็ว แทงซะ ล่อมาเสียบ ฆ่าแบบสเตลนี่จะได้ค่าประสบการณ์เยอะกว่า ฆ่าด้วยวิธีธรรมดาด้วยนะ ปึ๊บ ไกลหน่อยนะเดินกันโอ้ผมใช้สมุนไพรหมดเกลี้ยงเลยเหรอ แล้วเดี๋ยวจะต้องไป เข้าพิธี เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าบิน ไม่โดน เสียดาย โอ้ใช้ลูกธนูไปเกือบหมดนี่นา ต้องสร้างใหม่ซะหน่อย24 ดอกนะ คงพอใช้ไปอีกพักใหญ่ ได้สมุนไพรสังเกตว่าแถบสีเขียวใต้หลอดเลือดจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็คือจะเป็นย่ำสมุนไพรของเรานั่นเอง นี่ก็น่าจะเป็นสมุนไพรเหมือนกัน ปั๊บ ค่อยๆเพิ่มไป จะถึงแล้ว
Need them soon enough.
หางจอก หัว ป้าบ ตรงนี้เป็นหญ้าอะไร เก็บไว้ให้หมด อ๋อยังต้องเลยไปทางนั้นนะครับ กลับไปหาไอ้ตาคนจ่ายเควส ชึบ ชึบ ย่ามสมุนไพรผมครบแล้ว เต็ม กลับไกลมาก ชึบชับชึบชับชึบชับ
All Mother be praised!
นี่คนจ่ายเควสให้เรา
Aloy's back! With the spear!
อีสองพ่อลูกตัวปัญหา
First you send Arana back to me, and now you've got the spear.
ทั้งตามลูก ให้ ทั้งหาหอก
When I first called out to you for help, I didn't even know if you'd speak to me.
ให้
I'm glad you did.
ดีใจนะที่ได้คุยกับคน
Me too.
นอกคอก
I can't believe you got the spear back.
ไอ้คนนอกเผ่า
Your mother knew how to craft them.
ไม่งั้นก็คงจะไม่ได้ผลประโยชน์มากมาย
It's of exceptional make.
เช่นนี้
I'll never be the crafter she was, but she did pass along a few tricks. I'd be happy to take a look at your spear.
ฮะ
Thank you. It
จะดู หอกให้เหรอ
sounds like she was special. I'm sorry for your loss.
Well,
อ๋อเปล่าคือเหมือนกับแบบว่าได้เห็น
because of you, I still have the spear to remember her by.
หน้า ได้เห็นหอกก็เหมือนได้เห็นหน้าเมีย
You didn't have to help us,
เป็นตรรกะที่ประหลาดดี
but you did. She would have admired that.
Thanks for everything ขอบคุณนะที่ช่วยเอลอย
Thank you, Aloy, for everything.
คุยได้อีกเหรอ
When I think what it would have been like if I had lost Arana, Thank you, Aloy.
จะคุยซ้ำไปทำไม ไม่มีอะไรแล้ว Talk to Ross ก็อันนี้ก็คือได้แล้วนะครับ Spear Damage Boost +1 กับได้เงินนะฮะ ทีนี้ว่าภารกิจหลักของเราขอ save แป๊บ Quick Save จึงในการเขาเรียกว่าอะไรอะไปทำพิธีนะ สังเกตว่ายังมีจุดสีขาวๆนี่ก็เป็น side quest อีกอันหนึ่งนะ สามารถทำได้ แล้วก็จะมีเครื่องหมายตกใจสีเขียวเนี่ย ผมว่าผมเห็นอยู่สักอันหนึ่งอะมันมีอีกแหละ แต่ว่าเพื่อความไม่ให้เสียเวลา เราไอ้นี่กันเลยดีกว่า เดี๋ยวเช็ค เขาเรียกว่าอะไร ดูระยะเวลาที่ผมอัดมาสักแป๊บหนึ่ง อัดมา 26 นาที โอ้ก็ถือว่านานแล้วนะสำหรับวิดีโอตอนหนึ่งนะฮะ ก็ก่อนที่เราจะไปทำภารกิจกัน เดี๋ยวขอจบวิดีโอตอนนี้ไว้ก่อน แล้วก็ติดตามกันใหม่ในเทปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ